ถ้าดูจากข้อมูลแบงค์นี่พาทุกคนซวยไปหมดเลยนะเปิดข่าวขึ้นมาเต็มๆนิดนึงเพราะวันนี้ตอนแรกทุกคนน่ะพุ่งเป้าไปที่คนชี้เป้าชื่อว่าในเบิร์ตจำได้ไหมเบิร์ตที่เป็นแบบ
บัวลอยอีกแล้ว บัวลอยสมุนไพรอีกแล้ว
ตัวตึงคลองเตยอ่ะ
เออ
แล้วบอกว่าไอ้เบิร์ตเนี่ยรู้ทางหนีทีไล่ตรงโกดังเก็บของแต่จริงๆคนชวนค่ะคือแบงค์เอารถตู้มาแล้วก็มารับพวกกลุ่มเนี้ย
ไข่
5 คนขึ้นรถไปมีเบิร์ตเป็นคนดูต้นทาง
บัวลอยใส่ไข่
หลังจากนั้นพอไปปล้นบุหรี่ไฟฟ้ามาได้ของกลางมาน่าจะประมาณ500ชุดมั้งเอาของพวกนี้ไปทิ้งเอาไว้ที่บ้านของเจ จำได้ใช่ไหมเอารถจอดทิ้งไว้ด้วยหลังจากที่ชนลุงรปภ.บุญนาคเพราะฉะนั้นวันนี้ขบวนการนี้จะมี6คนบวกอีก1คนคือเจคุณผู้ชมวันนี้เจเนี่ยแช่งเลยนะ
อืม
บอกว่าอย่าให้เจอนะแค้นสุดๆ
นี่เห็นมีการบอกเหมือนกันฮะคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเจอที่ไหนตายแน่ทำให้กูต้องมาติดคุกแบบนี้อยากจะประกันตัวแต่ก็ไม่มีเงินทั้งที่รู้สึกเสียใจที่ถูกเพื่อนทำแบบนี้มึงมามอบตัวซะนะมาติดคุกแทนกูด้วยตอนนี้กูเหมือนเป็นแพะรับบาปเพราะตำรวจก็บอกว่าต้องรับซื้อของโจรถูกไหมล่ะเพราะทั้งบุหรี่ไฟฟ้าที่ไปปล้นมานี่นะฮะคุณผู้ชมกับรถตู้ถ้าจำภาพเมื่อวานนี้ได้ที่ไปจอดอยู่ข้างบ้านเจอะเจกับซวยฮะคุณผู้ชมมันเจบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยไอ้เจ้าแบงค์อ่ะมันเอาของมาบอกกูฝากรถไว้หน่อยฝากของไว้หน่อยก็เท่านั้นเองผมก็รับฝากของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้วมาโดนจับติดคุกลองฟังเสียงเจดูฮะ
ไม่รู้ว่าเขาขโมยมา
พี่ได้เห็นของกลางว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับบอกว่าขอฝากไว้หน่อยครับ เขาให้ค่าฝากไหม ไม่ครับ ก็กลัวครับ
ตอนนั้นที่เอามาฝากเยอะไหมครับพี่
ก็เขามาฝากไว้2 กล่องครับ 2 กล่องกับ
สองกล่อง คนที่เอามาฝากเป็นใครครับ
จีครับ
เออเดี๋ยว
ค่อยรวมไป อยากให้สื่อช่วยผมหน่อยครับช่วยว่าผมไม่ผิดนะครับ ผมอยากจะประกันตัวแต่ผมไม่มีตังค์อยากให้เขาโดนจับนะครับ เพื่อนจะติดคุกแทนผมครับ
เรามองว่านี่เป็นการจับแพะไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าผมไม่ผิดไม่อะไรเลยครับ คือคนที่ผิดจริงๆไม่ทำไมถึงไม่โดนจับนะครับ
พี่เจพี่รู้จักกับจีมานานยังครับ
รู้จักแต่เด็กๆอะครับผิดหวังครับพี่ผิดหวังมากเลยครับ
บ้านเราอยู่ตรงไหน
โอ้โหคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอไปทีละรายก่อนนะอันนี้คือเจเป็นผู้ต้องหาที่ติดร่างแหไปด้วยเพราะเขาบอกว่าหนึ่งคือจริงๆไม่ได้รู้จักแบงค์ด้วยซ้ำไปรู้จักคนชื่อจีที่มาด้วยกันในรถคันนั้นน่ะขับรถตู้มาที่บ้านของผมเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมคะเอาบุหรี่ไฟฟ้าของกลางมาฝากเอาไว้ที่นี่กล้องวงจรปิดค่ะ ตี 1:54 มี3คนคือในแบงค์ในเล็กแล้วก็ในเบิร์ตเดินออกมา จากทางฝั่งบ้านเจไปขนบุหรี่ไฟฟ้าเอารถตู้จอดเอาไว้ริมผนังจำได้ใช่ไหมคะแล้วก็ไปขนของกลางมาแล้วสักพักหนึ่งก็คือมีภาพว่ายกลังบุหรี่ไฟฟ้า500ชิ้นนี่ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
อืม
เข้าไปที่บ้านของในเจ แล้วเจก็เป็นคนเดินนำหน้าพวกเนี้ย เข้าไปที่บ้านของตัวเอง
อันนี้ไงเบิร์ดก็แบกอยู่นะ
เสร็จปุ๊บทุกคนก็แยกย้าย และตำรวจก็ตามมาละวงจรปิดรถตู้ไปจนถึงบ้านเจเหลือเจคนเดียวเจเลยบอกกูไม่รู้เลยว่าขโมยของมาแล้วมันไม่ใช่ของแบบ ไม่ใช่ของที่ไปขโมยตามร้านขโมยของกลางมา
มันเป็นของผิดกฎหมายฮะ
โอ้โห
ณขณะนี้จนสุดท้ายแล้วก็บอกว่าก็โดนติดร่างแหไปด้วยเอาแหละคุณผู้ชมฮะเห็นมีการบอกว่าวันนี้เองเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาก็มีการควบคุมตัวได้เกือบครบแล้วเหลือแต่แบงค์วันนี้แบงค์ เก่งสละรถตู้ใช่ไหมแต่เพื่อนเนี่ยสละเรือแล้วนะไม่ข้องเกี่ยวไม่รู้เรื่องเลยไม่มีใครอยู่ในรถตู้ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถอยชน
คือทุกคนวิ่งลงมาข้างล่างกันหมดเลย
วิ่งลงมาข้างล่างกันหมดเลยตอนนี้พยายามชี้ตัวกันให้วุ่นแล้วฮะคุณผู้ชมว่าอันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้ผม
อร่อยนุ่ม
คุณผู้ชมคะญาติคนตายคุณสมชายจริงๆมาตั้งแต่กลางวันเลยนะเพราะรู้ว่าหนึ่งอาเจมาคนแรกโดนจับไปแล้วก็ไปฝากขังแล้วแล้วก็ที่เหลือที่ทยอยมาวันนี้คุณสมชายดักอยู่ตรงหน้าสน.ท่าเรือไม่ไปไหนเลยค่ะแล้วก็บอกว่าอยากเจอหน้าไอ้เบิร์ดก่อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็จะมีเจคนรับของกลางเนาะคนรับของโจรแล้วก็มีเบิร์ดที่บอกว่าเป็นคนชี้เป้าคนนี้แหละเปิดภาพหน้าไอ้เบิร์ดขึ้นมาอีกที คนนี้แหละที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นมันชี้เป้าอยู่แล้วเบิร์ดเป็นเด็กนาย
แล้วซึ่งคุณสมชายบอกว่าเนี่ยไอ้เบิร์ดมันเคยทำผมติดคุกมาก่อนหน้านี้แล้วโดนข้อหาลักขโมยทั้งที่ผมเนี่ยก็ไปตามคำสั่งมันก็เลยบอกว่าเนี่ยมีเด็กนายเป็นอะไรนะเป็นสารวัตรหรืออะไรสักอย่าง
ผู้กอง
ผู้กองเป็นผู้กองอยู่ในพื้นที่ของสน.ท่าเรือแล้วก็รู้ว่าของกลางคุณผู้ชมฮะของกลางเนี่ยเข้ามาเป็นตู้คอนเทนเนอร์ผิดกฎหมายตำรวจต้องเป็นคนทำคดีถูกไหม
มากินเปล่า มุ่มเปล่า
ค่ะ
แล้วพอตำรวจทำคดีปุ๊บเอ้า เบิร์ดรู้จักหรือเปล่าแล้วเลยรู้ไหมคุณผู้ชมไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตู้เป็นร้อยๆตู้เลยอะแต่มีแค่5ตู้ที่โดนตัดโซ่และหนึ่งในนั้น เป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่บอกว่าตอนนี้ถ้าคนที่กำลังตามหาเขาบอกเป็นของผิดกฎหมายหายากยิ่งกว่ายาบ้าอีกเขาก็เลยบอกว่านี่ไงก็เลยจะไปขโมยมาเพื่อจะเอาไปขายต่อ
ฟังเสียงคุณสมชายดูหน่อยค่ะ
อันนี้ได้ข้อมูลมาจาก เพื่อนผมนะเขาจะเช็คอยู่ใน โทรศัพท์ว่าตึกไหนที่ว่า ยึดแล้วโดนยึดเงี้ยพี่ นั่นแหละแล้ว ในนั้นน่ะจะมี ทรัพย์สินอยู่ ข้าวของเนี้ย เขาก็จะไปกัน เท้าผมนี่ยึดเลย พอผมจะเข้าไป ก็มีคนมาห้าม แล้วมีตำรวจนายบอกว่าถ้าเป็นในเบิร์ดจริงจะปล่อยให้ผมอ่ะ ระทืบ ผมก็อยากจะมาทวงสิทธิ์เนี่ย ตรงเนี้ย กล้าให้ผมไหมล่ะ
นี่เรามานี่เราอยากจะมาเจอเบิร์ต
ใช่ เจอเบิร์ต คนขับนี่สงสัยถ้าจะยาก คือมีแผลอยู่แล้ว ในใจรอบที่แล้ว เขามาจ้างผมว่า
เนี่ยคุณผู้ชมคือรู้หมดเลยประวัติของไอ้เบิร์ตที่โดนจับมา แต่หลังจากนั้นแบงค์หรืออะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ละแต่กำลังจะบอกว่าเรื่องนี้มันมีการวางแผนกันมาก่อน คราวนี้เป็นแผนจารกรรมที่เหมือนในหนังเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมปกติแล้วเนี่ยประตูตรงโกดังตรงเนี้ยมันจะปิด แต่ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยมันเปิด เพราะว่าสนามข้างๆเขาแข่งฟุตซอล
สนามกีฬาแข่งฟุตซอล
และทีเนี้ย มีรถของทีมงานเนี่ยเขาเอารถเนี่ยมาจอดอยู่ตรงบริเวณลานจอดของโกดังด้วย
เต็มแก้วเลย กินไม่หมดเลย
เขาก็เลยเปิดประตูเอาไว้ให้คนได้ขนเข้าขนของ